สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการแพดคอและพอดแคสต์ค่ะ ซึ่งเรายังไม่มีชื่อรายการอย่างเป็นทางการนะคะ แต่ว่าวันนี้นะคะ เราก็จะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องมุมมองของคนในสังคมที่มีต่อเกมในอดีต แล้วก็ปัจจุบันค่ะ ตามชื่อคลิปเลยนะคะ ซึ่งคลิปนี้นะคะ เราก็เป็นส่วนหนึ่งของโครงงานในรายวิชาของเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณนะคะ เราสร้างคลิปนี้มาเพื่อจะอยากจะแลกเปลี่ยนพูดคุย discuss กันในเรื่องของมุมมองของคนในสังคมที่มีต่อเกมในอดีตและปัจจุบันนั่นเองค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ก็ต้องขอแนะนำตัวเองกันก่อนเนาะค่ะ ดิฉันค่ะนางสาวปริตาหมาดำจะรับหน้าที่เป็นพิธีกรในวันนี้ค่ะ ก็ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ ค่ะเชิญคุณ ปรึกษาเลยค่ะ
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวพฤกษานินสมค่ะ
คุณสุภาษาต่อเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวสุสาคีโชติเลขที่16ค่ะ
ต่อไปคุณวิสรุตค่ะ
สวัสดีครับชื่อนายสุรกุศย เลขที่3ครับ
ค่ะต่อไปคุณวันธนีค่ะ คุณวันธนีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววรรธนี แซ่เจา เลขที่38ค่ะ
และคนสุดท้ายนะคะ ขอเชิญคุณรัตนชาติค่ะ รัตนชาติค่ะ
สวัสดีครับผมนายรัตนชาติชนิกูลเลขที่5ครับ
เย้ ก็นะคะไหนๆวันนี้นะคะ อย่างที่บอกว่าเราจะมาพูดคุยแลกเปลี่ยนมุมมองกันเนาะว่า มีมุมมองอย่างไรต่อเกม ฉะนั้นนะคะเราอยากจะทราบว่าเกมในดวงใจของแต่ละคนเนี่ยมีอะไรกันบ้างนะคะ ขอเริ่มที่คุณวิสรุตเลยค่ะ เกมในดวงใจของคุณนี่คือเกมอะไรคะ
สำหรับผมมีอยู่ประมาณ2เกมครับ เกมแรกคือ God of War ครับเล่นมาตั้งแต่เด็กแล้ว มันเป็นเกมแนว Action Adventure แล้วก็แพลตฟอร์มครับ ก็คือผจญภัยอ่ะเกมผจญภัยแล้วก็แก้ปัญหาไปเรื่อยๆแล้วก็ผสม
นะ
Hack and Slash ก็คือเดินหน้าตีตีตีมันไปเรื่อยๆแล้วก็อีกเกมก็คือ Apex Legends ครับก็เล่นอยู่ทุกวันนี้ก็ FPS ครับ
Apex Legends เหรอคะ
ใช่
น่าสนุกมากเลยค่ะ ต่อไปขอเชิญคุณสุภาษาค่ะ เกมอะไรที่เป็นเกมในดวงใจของคุณนะคะ
เกมในดวงใจตอนนี้ยังไม่มีแต่ว่าที่เล่นบ่อยๆก็คือ Paladin ค่ะ เป็นแนว FPS ค่ะ
คืออะไรคะแนว F อะไรนะคะ
FPS ค่ะ
FPS
เดี๋ยวให้คุณวิสรุตอธิบายค่ะ
ค่ะ
FPS ก็คือ first person shooting ครับก็คือเกมยิงปืนบุคคลที่หนึ่งแนวมุมมองบุคคลที่หนึ่งครับก็คือมุมมองของตัวเราเองเลยเหมือนในชีวิตจริง เหมือนเราไปเล่นเอง
อืม
ใช่แล้ว
มัน
คล้ายๆเกม Free Fire อย่างเงี้ยเนาะ
ไม่ไม่
ใช่ ค่ะ
Free Fire มัน third person ครับก็คือมองจากข้างๆไหล่ครับข้ามไหล่เราไป
อ๋อ
อ๋ออ๋อ โอเคค่ะ ต่อมาค่ะ ขอเชิญคุณพฤกษาค่ะ เกมในดวงใจค่ะ
เราเล่นเกมแบบจับฉ่ายมากค่ะเมื่อก่อนตอนเด็กๆก็ชอบเล่นเกมที่แบบเล่นกันสองคนคือจะเล่นกับพี่ชายค่ะแต่โตขึ้นมาพี่ไม่ค่อยเล่นด้วยแล้วก็เลย
ค่ะ
ก็เลยมาเล่นเกมคนเดียวค่ะ ก็แบบเกมวางระเบิดอะไรแบบนี้ค่ะแต่หลังๆมาก็ไม่ค่อยได้เล่นเกมแล้วค่ะ
อืม ค่ะต่อมาขอเชิญคุณวันธนีค่ะเกมในดวงใจค่ะ
เกมซอมบี้ค่ะ ก็เหมือนได้แบบ วางแผนว่าแบบจะวางตัวไหนตรงไหนดีเพื่อที่จะแบบไม่ให้ซอมบี้เข้ามาถึงบ้านค่ะ
อืมเกมนี้ส่วนตัวดิฉันก็ชอบมากเหมือนกันนะคะต่อมาขอเชิญคุณรัตนชาติค่ะ เกมในดวงใจค่ะ
เกมในดวงใจผมก็เป็นเกมที่ดูธรรมดาธรรมดามากในใครหลายคนนะเกม Farm Frenzy นะ
อื
Farm Frenzy
ม
ในอดีตมันนานแล้ว แต่ว่าผมก็ชอบมากเพราะว่าอะไรเกมมันแบบภาพสวยแล้วก็ ยังไงอะไม่เหมือนเกมปัจจุบันนะ
อืม
มันดีกว่า original กว่า แต่เกมอื่นๆผมก็ชอบนะ แต่ว่าเกมนี้ชอบกว่าเท่านั้นนะ
อืมค่ะส่วนดิฉันนะคะดิฉันก็จะ เล่นจับฉ่ายเหมือนกันเหมือนคุณพฤกษาเลยนะคะแต่เกมที่ฉันชอบกลับไปเล่นมากที่สุดก็คือเป็นเกม Subway Surf ทุกคนรู้จักไหมคะ ที่เป็นเด็กวิ่งอะค่ะ
รู้จักค่ะ
รู้จักค่ะ
รู้ครับ
ใช่เกมนี้คือสนุกเวอร์นะคะ
เหมือนกัน
ทีนี้นะคะในเมื่อเราเล่นเกมแล้วเนี่ยแน่นอนว่ามันต้องมีคนที่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คนที่ไม่เห็นด้วยว่าแบบเอ้ยเกมเล่นเกมอีกแล้วอะไรอย่างนี้อีกแล้วนะคะก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยลองเล่าประสบการณ์ดูว่าคนรอบข้างเนี่ยปฏิบัติกับคุณอย่างไรบ้างเวลาคุณเล่นเกมนะคะขอเริ่มที่คุณวิสรุตค่ะ
ได้ครับของผมก็ไม่มีอะไรมากเมื่อก่อนถ้าตอนเด็กๆก็จะแบบเวลาเห็นว่าเล่นเกมก็จะบอกว่า อีกแล้วเหรอ ไม่ทำงานทำการแล้วก็จะจำกัดเวลาไว้ครับแต่หลังๆก็เข้าใจว่าเราจัดการตัวเองได้ก็เลยไม่ได้อะไรมากครับ
อืม
แค่นั้นแหละไม่ได้รุนแรงอะไร
ค่ะ ค่ะมีใครอยากจะเล่าอะไรไหมคะ
ประสบการณ์ผู้ปกครองอะค่ะ
ใช่ใช่
อืม ก็มีบ้างที่แบบ เขาไม่เข้าใจว่า เราเล่นเกมไปทำไม แบบรู้สึกว่า
อืม
เล่นไปก็ไม่ได้ทำให้ชีวิตเราดีขึ้นอะไรอย่างนี้ ซึ่งความจริงแล้วเราก็เล่นผ่อนคลายเล่นไปแบบไม่กี่นาที30 นาทีอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเขาก็คิดว่าเราเล่นไปชั่วโมงเล่นทั้งวันอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยไม่ทำงานทำการแต่เล่นเกม ประมาณนั้น
อืมค่ะ ต่อมาค่ะคุณปรึกษามีประสบการณ์ด้านนี้ไหมคะ
เราไม่ค่อยมีค่ะเพราะว่าไม่ค่อยเล่นเกม ค่ะ
ค่ะ งั้นขอถามคุณรัตนชาติมีประสบการณ์อะไรมาเล่าให้ฟังไหมคะ
ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยเล่นนะแต่ว่าเล่าอดีตนะที่ช่วงเล่นเล่นอยู่
ได้ค่ะ
ก็คือว่าโดนแม่หรือพ่อด่าก็คือว่า บอกว่าเกมเนี่ยมันไร้ประโยชน์จะเล่นไปทำไมเสียเวลาแบบนั้น
อุ้ย จึกเลยเนาะมันจึกเลยอ่ะคุณวันธนีค่ะมีประสบการณ์ไหมคะ ในการถูกว่าคุณ
ก็เคยมีนะคะช่วงสอบ เหมือน
อืมค่ะ
พอเราเล่นใช่ไหมเขาก็จะบอกว่าเออเนี่ยเล่นเกมอีกแล้วทำไมไม่อ่านหนังสือแบบนี้ไม่เห็นอ่านหนังสือเลยอะไรแบบนี้
อืมค่ะ
ค่ะ
ส่วนตัวดิฉันนะคะก็ไม่มีเท่าไหร่ค่ะ นะคะทีนี้นะคะพวกเราเนี่ยได้ทำแบบสำรวจนะคะส่งไปให้เพื่อนๆเนี่ยได้กรอกข้อมูลมาทีนี้ก็จะมีเรื่องเล่าจากทางบ้านนะคะมาเล่าให้ฟังเดี๋ยวดิฉันขออนุญาตอ่านให้ฟังนะคะ ค่ะคุณคนนี้ค่ะเขาบอกว่าเมื่อตอนประมาณอายุ 9-10 ปีมีคนมาตัดผ้าที่บ้านแล้วนางกับสามีของนางเนี่ยมาด้วยทีเนี้ย เขาอ่ะขอแทนตัวว่า B เนาะ B กำลังนั่งเล่นเกมอยู่อ่ะนี่สามีของ นางเนี่ยก็บอกลูกเขาว่า อย่าเล่นเกมนะเกมมันไม่ดีต่อหน้าของ B ต่อหน้า B เลยแล้ว B ก็รู้สึกแบบเฮ้ยทำไม ต้องทำอย่างนี้ทำไมต้องพูดใส่เราอย่างนี้ เออ ถ้าเป็นคุณเนี่ยคุณจะรู้สึกยังไงคะมีคนมาพูดอย่างนี้ใส่เรา
ก็ไม่โอเคเท่าไหร่
ใช่ไหม
เอาเป็นใคร
โอเคค่ะ
อยู่ดีก็มาเบลมเราเฉยเลยนะคะ ทีนี้คนต่อมาค่ะเขาบอกว่าเขาเคยถูกพ่อแม่บอกว่าเกมเนี่ยเป็นการกระทำที่แบบ ไม่มีประโยชน์ไร้สาระและเสียเวลาแล้วก็สิ้นเปลืองเงินด้วย นะคะ ต่อมานะคะเขาบอกว่าพ่อเคยเรียกให้กินข้าวทีนี้ มันหยุดเกมไม่ได้มันเป็นเกมออนไลน์จากคุณพ่อ <laughs> หยุดเกมไม่ได้มันเป็นเกมออนไลน์ ไม่เข้าใจอ่ะเกมออนไลน์นี่คือมันเป็นเกมยังไงอะไรยังไงอะ
คือมันต้องเล่นต่อถ้าหยุดนั้นคือมันเสียเวลาในการเล่นเลยอะ มันต้องเล่นต่อเรื่อยๆบางเกมมันเล่นต่อได้หรือเราอาจจะเพลินก็ได้ไม่รู้นะ
อืมก็น่าจะเป็นอย่างนั้นเนาะ ทีนี้นะคะก็อยากจะสอบถามว่าเกมในมุมมองของแต่ละคนในนี้เนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะคะขอเริ่มที่คุณวันธนีค่ะ
เกมก็มีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสีย แบบข้อดีก็เช่นเหมือนฝึกการวางแผนอะไรแบบนี้แต่ว่ามันก็มีข้อเสียของมันก็คือแบบ ถ้าเราไม่รู้จักจัดการเวลาก็จะแบบเหมือน ทำให้เสียแบบเสียการเรียนอะไรแบบนี้ไปเลยก็ได้มันก็
อืม
เล่น ก็ดี เพื่อคลายเครียดแบบนี้ก็ดีแต่ว่าก็อย่าเล่นมากเกิน ค่ะ
ค่ะดิฉันก็คิดเหมือนคุณเลยนะคะต่อมาค่ะขอเชิญคุณพฤกษาค่ะมุมมองเกมใน มุมมองของคุณค่ะ
เราคิดว่าเกมก็เป็นสิ่งที่แบบทำให้เราคลายเครียดค่ะหรือบางครั้งก็ทำให้เครียดกว่าเดิมก็
หัวร้อนเนาะ
<chuckles> เวลาว่างๆแบบไม่มีอะไรทำจริงๆนี้เราก็จะเล่นเกมค่ะก็ เรารู้สึกว่ามันก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียค่ะแต่ว่าเราไม่ค่อย
อืม
เจอข้อเสียเท่าไหร่เพราะเราไม่ค่อยเล่นแบบติดเล่นกันนานๆจนแบบทำให้มีผลกระทบอะไรกับชีวิตอะค่ะ
อืมค่ะต่อมานะคะขอเชิญคุณสุภาษาค่ะมุมมองของคุณค่ะเป็นยังไงคะ
อันนี้คือมุมมองของคนที่เล่นเกมนะคะ ก็คือว่าสำหรับเราข้อดีของเกมก็ เยอะแยะมากมายเลย ไอ้พวกฝึก reflex ฝึกไหวพริบฝึกการคิดภาษาอะไรนี้ ก็ข้อดีเยอะแยะมากมายค่ะ ส่วนข้อเสียนะก็คือแบบสำหรับตัวเราแล้วถ้าเกิดว่าเราจัดการเวลาได้ไม่ดี หรือว่าแบบ นั่นแหละจัดการเวลาได้ไม่ดี เกมก็จะส่งผลเสียต่อเราค่ะ
ใช่ก็จะส่งผลเสียต่อเราเนาะต่อไปขอเชิญคุณวิสรุตค่ะ
สำหรับผมเกมเป็นสิ่งที่ดีมาก เพราะว่าให้เรา แบบได้สานสัมพันธ์กับเพื่อนกับคนอื่นได้
อืม
ได้หาเพื่อนใหม่ได้ ได้ฝึกอะไรหลายๆอย่างภาษา การเข้าสังคมอะไรพวกเนี้ยครับ
ค่ะ คุณรัตนชาติค่ะคุณรัตนชาติมุมมองของคุณนี่เป็นยังไงคะ
ก็ดีนะเกม สร้างเพื่อให้คนผ่อนคลายเพื่อให้ได้เล่นกับเพื่อนเพื่อให้ได้คิดสิ่งใหม่ๆสิ่งที่เราไม่รู้ได้ความรู้บ้างจากเกม แต่ควรใช้อย่างถูกต้องและเหมาะสมไม่มากไม่น้อยเกินไปมันถึงจะดีนะ
อืมค่ะทีนี้นะคะเราได้ฟังมุมมองของคนในปัจจุบันเนาะว่าเกมเนี่ย เป็นยังไงทีนี้นะคะเราอยากจะรู้ว่ามุมมองของคนในสมัยก่อนเนี่ยขอพูดว่ามุมมองของคนในสมัยก่อนก็คือรุ่นพ่อรุ่นแม่เรานี่แหละเขามีต่อเกมอย่างไรนะคะ เพื่อนๆเนี่ยได้ไปถามพ่อแม่กันมาแล้วเนาะทีนี้ขอเริ่มที่คุณพฤกษาเลยคุณพ่อของคุณเนี่ย ได้ออก ความคิดเห็นยังไงบ้างเกี่ยวกับเกมค่ะ
เรารู้สึกว่าพ่อเราก็ค่อนข้างชอบเกมนะคะคือเขาชอบเล่าให้ฟังตอนเขาหนุ่มๆอะไรแบบเนี้ยเขาชอบเล่นเกมนู้นเกมนี้อะค่ะ
เออ
เหมือนแบบเป็นเซียนเกมอะไรแบบนี้เราก็รู้สึกว่าเขา น่าจะไม่ค่อยมีความคิดลบกับเกมเท่าไหร่เพราะเวลาแบบเราเล่นพี่เราเล่นเขาก็ไม่ได้มาพูดอะไรอะค่ะ
อืมก็เปิดกว้างเนาะ
ใช่
ค่ะคุณสุภาษาค่ะ เป็นยังไงบ้างคะทางผู้ปกครอง
ก็เขาบอกว่าเกม ควรที่จะเล่นให้น้อยๆเล่นได้ แต่ก็ยังเล่นได้แต่ควรที่จะแบ่งเวลาให้ได้ดีๆค่ะ
อืมค่ะต่อมาค่ะคุณวิสรุตค่ะ
เออของผม ก็ไม่ได้อะไรมากครับคือเขาก็ยังมองว่ามันไร้สาระนั่นแหละแต่เขาค่อนข้างจะไม่สนใจมากกว่า เวลาเห็นเราเล่นเพราะเขาค่อนข้างจะชินแล้วแหละ
ก็เราโตแล้วอะเนาะ
ใช่จัดการเวลาได้แล้ว
อืมค่ะทีนี้ค่ะคุณวันธนีค่ะ ผู้ปกครองว่ายังไงบ้างคะ
ก็ไม่ได้ห้ามอะไรมากนะคะแบบก็จะปล่อยๆหน่อยก็จะไม่ได้ว่าอะไรมากค่ะ
ค่ะคุณรัตนชาติค่ะ
ถ้ายังเล่นอยู่ก็อาจจะโดนว่าบ้างนะ
อืม
<chuckles> ว่าแบบทำไมมีเวลาว่างขนาดนี้มาเล่นเล่นไร้ค่าไร้ประโยชน์แบบนี้เล่นทำไมประมาณนี้คือสมัยก่อนพ่อแม่น่าจะไม่ค่อยได้เล่นเกมหรือไม่เล่นเลยอะ <chuckles> ก็เลยว่าแบบนี้นะ
ค่ะ
แต่ก็ดีเหมือนกันบางทีช่วยเตือนเราด้วยนะ
อืม ก็คือก็สรุปได้ว่าคนในยุคก่อนเนี่ยรุ่นพ่อรุ่นแม่เราเนี่ยเขาแบบเป็นห่วงเราเนาะว่ากลัวว่าจะจัดการเวลาไม่ได้นะคะก็ยังกังวลว่าเกมนี่ยังเป็นปัจจัยหลักที่ก่อให้เกิดความรุนแรงเนาะ ทีนี้เนี่ยทุกคนคิดว่าเกมเนี่ยก่อให้เกิดความรุนแรงหรือเปล่า นะคะคุณปรึกษาคะคุณคิดยังไงคะเกมเนี่ยก่อให้เกิดความรุนแรงหรือไม่อย่างไร
เออเราคิดว่ามัน แล้วแต่คนนะคะเพราะว่าบางคนเขาเล่นมันก็ไม่เกิดความรุนแรงบางคนเล่นก็แบบอาจจะแบบไปก่อเหตุอะไร ที่แบบผิดกฎหมายอะไรแบบนี้แบบบางข่าวที่แบบ เล่นเกมเยอะแล้วไปขโมยตังค์ขโมยเงินจะเอาไปแบบเติมเกมอะไรแบบนี้อะค่ะคือเราค่อนข้างคิดว่ามันแล้วแต่คนค่ะคือแบบบางคนเขาแยกแยะไม่ได้เขาแบบหักห้ามใจไม่ได้คือบางทีเราเล่นเกมมันต้องเติมเงินใช่ไหมคะแต่แบบถ้าเราไม่มีอะค่ะเราก็
อืม ค่ะ
ควรคือเราควรเติมแต่พอดีคือเราควรรู้แบบประมาณตัวเองอะค่ะว่าเรามีเยอะมากแค่ไหนแบบบางคนเขาแบบไม่มีเงินอะไรแบบนี้ก็เลยแก้ปัญหาด้วยการไป ขโมยตังค์อะไรแบบนี้อะค่ะซึ่งมันไม่ใช่เรื่องดีเลยเราก็เลยคิดว่าความรุนแรงกับเกมมัน ไม่ได้อยู่ที่ตัวเกมอย่างเดียวมันน่าจะอยู่ที่แล้วแต่คนด้วยค่ะ
พูดดีมากเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
<chuckles> ดูสวยขึ้นมาเลยนะคะทีนี้นะคะทางบ้านนะคะก็เขาก็บอกว่าเกมเนี่ยอาจจะมีส่วนนะคะเพราะว่าสำหรับคนที่ไม่สามารถแยกแยะได้นะคะระหว่างกับเกมระหว่างความเป็นจริงเพราะว่าบางคนนี่อาจจะอินเกินไปแล้วก็ทำให้แยกแยะไม่ได้ อืมน่าสนใจนะคะ แล้วก็คนนี้เขาบอกว่า ไม่ก่อให้เกิดความรุนแรงค่ะเพราะเกมเนี่ย ขึ้นอยู่กับพฤติกรรมสิ่งแวดล้อมและการเลี้ยงดูของผู้ปกครอง ทีนี้นะคะก็ ปัจจุบันนี้มีข่าวมากมายนะคะที่เกี่ยวกับเกมนะคะ มีใครอยากเล่าข่าว ไหมคะ ข่าวที่แบบไป search มา คุณรัตนชาติคะ มีข่าว
ครับ
ไหม
ก็คือข่าว
ครับผม
ที่ว่า มีผู้ชายคนหนึ่งเนี่ย ที่แบบติดหนังติดเกมใช่ไหม แล้วก็ตัดสินใจก่อเหตุงัดตู้ ATM นะ
งัดตู้ ATM
ไม่รู้คิดยังไง
นะคะ แล้วเหตุการณ์มันเป็นยังไงต่อคะ
ก็คือแฟนของเขาที่เป็นผู้หญิงเนี่ยก็ดูลาดเลาให้ด้วย
อื
สุดท้าย
ม
ก็ไม่รู้ท่าไหน เด็กชายคนนี้ก็ อายุ12 ปีเองนะที่ก่อเหตุเนี่ยก็ไปบอกตำรวจเองว่าตัวเองก่อเหตุเพราะว่าตัวเองอยากติดคุกเนี่ยไม่เข้าใจ
อืม ค่ะ งั้นจากที่คุณรัตนชาติได้เล่ามานี้เรามาวิเคราะห์กันดีกว่าว่ามันเนี่ยเกิดขึ้นเพราะเกมจริงๆหรือเปล่าค่ะเชิญทุกคนแบบลงความเห็นออกความคิดเห็นกันได้เลยนะคะ
มันอยู่ที่การแยกแยะของคนนะ
ดิฉันก็คิดเหมือนคุณค่ะมันอยู่ที่ความ
ถ้า
ใช่แล้ว
รู้จักแยกแยะมันน่าจะดีกว่านี้นะ
จริง
แล้วก็ดิฉันคิดว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของการอบรมสั่งสอนเนาะ
ใช่ของพ่อแม่
ใช่
ใช่ค่ะ
อืม นะคะ อายุ12เองนะคะก่อเหตุแล้ว นะคะ ต่อมาค่ะมีใครอยากเล่าข่าวต่อไปไหมคะคุณ วันธนีก็ได้ค่ะ
โอเคค่ะ ก็จากที่ดูมานะคะ เป็นเด็กผู้ชายวัยประมาณ15ปีอะค่ะ
ค่ะ 15 ปี
ติดเกมแล้วก็ไปขโมยหม้อแบตเตอรี่อะค่ะ แล้วเพื่อที่จะแบบพาไปขายที่ร้านขายของเก่าเพื่อให้ได้เงินมาเติมเกมค่ะ
หม้อแบตเตอรี่นี่หม้อแบตเตอรี่อะไรรถไฟอ๋อรถ
อา
<chuckles> รถมอเตอร์ไซค์เหรอคะ
ใช่ค่ะ
อืมแล้วก็เอาไปขาย
ใช่ค่ะ
อาหารมาวิเคราะห์กันดูว่าเกี่ยวกับเกมหรือเปล่า
เนี่ยค่ะกรณีนี้ก็เหมือนที่เราเล่าไปก่อนหน้านี้อะค่ะที่ว่าเราไปขโมยเงินมาเพื่อเติมเกม
อืม
มันน่าจะแล้วแต่คนค่ะเราว่า
ใช่
ใช่ค่ะ
มันอยู่ที่สภาพความคิดวิเคราะห์แล้วก็แยกแยะของบุคคลเนาะ ทีนี้ค่ะมีใครจะเล่าอีกไหมคะเกี่ยวกับข่าวที่ไปเจอมา
เออของเราเจอข่าวเด็กอายุ17ค่ะเขาเสียชีวิตหน้าคอมเลยค่ะคือเล่นเกมยิงยาว
ว้าว
ก็คือใช่ค่ะคือเล่นติดกันหลายชั่วโมงค่ะจนน่าจะเกิดภาวะช็อกแล้วก็เสียชีวิตคาที่ค่ะ
ในข่าวบอกไหมคะว่าเล่นไปกี่ชั่วโมง
ไม่ได้บอกนะคะ คือเหมือนแบบเปิดไปเจอแล้วก็เจอ
อืม
สภาพเขา ค้างไว้อยู่แล้ว
น็อกไปแล้วอืม อุ้ย นะคะ แล้วใครในนี้มีใครเคยเล่นเกมติดต่อกันหลายชั่วโมงบ้างไหนลองเล่าให้ฟังหน่อยว่าทำไม อะไรยังไง
เคยครับ
คุณวิสรุตเหรอคะ
มันครับ
ไหนลองเล่าสักนิดสักหน่อยให้เราฟังหน่อย
คือวันนั้นก็เล่นมาประมาณ1วันกว่าๆก็ประมาณ26ชั่วโมงครับ
26 ชั่วโมง
ใช่แล้วแบบ อิทธิพลเพื่อนด้วย
มันเกินวันแล้วนะคะ
<chuckles> มันก็จะหยุดแล้วก็หยุดไม่ได้ที่บอกว่าตาสุดท้ายตาสุดท้ายไม่สุดท้ายสักทีไปเรื่อยๆแล้ว
เพื่อนยอแหละ
ผลก็คือตื่นมาก็ล้ามากครับ
อืม
ครับร่างกายไม่ค่อยจะไหวหือ
แล้ว แล้วหลาบไหมคะ
ไม่หลาบครับ
<chuckles> ก็มันสนุกอะเนาะ
แต่ก็ ใช่ไม่ควรทำนะครับ ควรเล่นแบบพอดีนะ
อืม ค่ะก็เพื่อนนี่แหละตัวดีชวนเราเล่นตลอดนะคะ
มั้ง จริง
ทีนี้นะคะจากที่เราได้ฟังกันมาฟังทุกคนแลกเปลี่ยนความคิดกันมาก็สรุปได้ว่า จริงๆแล้วเนี่ยเกมเนี่ยมันไม่ใช่ตัวการสำคัญที่ทำให้เกิดความรุนแรงเนาะมันจะอยู่ที่สภาพความคิดสิ่งแวดล้อมการคิดวิเคราะห์แยกแยะของตัวบุคคลนั่นเองใช่ปะ
ใช่ค่ะ
ใช่แล้ว
ฉะนั้นนะคะเวลาเล่นเกมเราต้องมี อะไรนะวิจารณญาณในการเล่นเกมนะคะคิดวิเคราะห์แยกแยะอย่าง พอดีแล้วก็เหมาะสมนะคะทีนี้นะคะเมื่อกี้คุณสุภาษาได้เกริ่นไว้แล้วว่ามีข้อดีข้อเสียทีนี้เราอยากจะรู้ว่า เกมเนี่ยมีข้อดีข้อเสียอะไรบ้างขอเริ่มที่ข้อเสียเลย มีอะไรบ้างคะใครอยากเริ่มก่อนไหมคะ
อ่ะเราค่ะ
เริ่มเลยค่ะ
เออคือข้อเสียของเกมข้อแรกนะคะที่ เราโดนนะคะก็คือ มันทำให้สายตาแย่ลงค่ะแบบตอนเด็กๆน่าจะเพราะว่าเราเอาหน้าเข้าไปใกล้จอคอมเลยทำให้ปัจจุบันนี้เราสายตาสั้นค่ะ
อืม
แต่จริงๆเหตุผลใหญ่ๆน่าจะเกี่ยวกับเราปิดไฟดูทีวีค่ะแต่เราคิดว่าการเล่นเกมก็มีส่วนด้วยนิดนึงเราก็เลยคิดว่า เกมทำให้เราสายตาเสียค่ะ
อ่า ค่ะ มีใครอยากจะพูดข้อเสียไหมคะ โยนออกมาเลยค่ะความคิดของคุณ
ใช่ เหมือนถ้า เราไม่รู้วิธีจัดการแบบอารมณ์หัวร้อนของเราก็อาจจะไปทำแบบ ไปทำลายข้าวของเช่นทุบตู้เย็นอะไรแบบนี้ได้ค่ะ
มีอีกอะไรมีอะไรอีกไหมข้อเสีย
มีอีกบางทีน่ะถ้าเล่นเพลินๆน่ะไม่เท่าไหร่แต่บางทีอะอาจจะติดเกมไปเลยแบบเสียสุขภาพ แล้วก็บางทีอาจจะเป็นโรคแบบเป็นโรคจิตประเภทหนึ่งเลยที่ว่าแบบมันหลอนเลยอ่ะแบบเล่นเยอะเกินนะ
อืม
มันไม่ดีต่อสุขภาพจิตด้วย
บริ ค่ะก็คือบริหารเวลาไม่ได้แหละ
ใช่
ค่ะคุณสุภาษาคุณวิสรุตคะมีข้อเสีย ของเกมอีกไหมคะที่คุณได้เล็งเห็น
มีค่ะ นอกจากเรื่องบริหารเวลาแล้วก็ยังมีเรื่องบริหารเงินค่ะ คือถ้าพูดถึงเกมก็
อืม
ต้องนึกถึงการเติมเกมใช่ไหมคะเพราะว่าเติมเกมเนี่ยมันเหมือนเป็นการสนับสนุนแล้วก็ยังทำให้
อือฮึ
อรรถรสในการเล่นเกมเพิ่มขึ้นด้วยแล้วก็แบบเด็กบางคนเขาก็ไม่รู้ limit ของการเติมเกมแบบเติมสาวสนุกอะค่ะแล้วก็แบบ ด้วยความเป็นเด็กเนาะเราไม่ได้ เอาเงินที่แบบเราสร้างด้วยตัวเองก็คือเงินของผู้ปกครองเนี่ยมาใช้แล้วก็แบบใช้เกินตัวบางคนก็เป็นหนี้เป็นสินเพราะการเติมเกมอะไรอย่างนี้นั่นก็คือข้อเสียค่ะ
อืม ค่ะ อืมใช่ใช่ทีนี้คุณวิศรุตคะมีข้อเสียไหมคะ
สำหรับผมคิดว่าเกมไม่มีข้อเสียเลยนะ
อืมน่าสนใจค่ะ
เพราะเล่นมาตั้งแต่เด็กแบบเด็กมากเลยมันตอนนี้ก็ยังไม่เป็นอะไรเลยมันอยู่ที่การจัดการของตัวเราเองมากกว่าแล้วก็การเลี้ยงดูของคนรอบข้างด้วย
ค่ะ นะคะไหนๆก็พูดข้อเสียมาแล้วไหนลองข้อดีหน่อยค่ะเริ่มจากคุณวิศรุตเลยค่ะ
ได้ครับ ผมว่าเกมแต่ละเกมมันมีข้อดีที่ต่างกัน
เหมือนกันอืม
หลายเกมเลยอย่างเช่นเกม MOBA เกม MOBA
โมบ้าคืออะไรนะ
MOBA คือเกมที่เล่นกันทีมแบบ5ต่อ5ครับ
อืม
คำย่อเดี๋ยวค่อยขึ้นให้แล้วกัน แล้วก็MOBA
ใช่ค่ะ
เนี่ยเล่นเป็นทีมครับก็คือฝึกทีมเวิร์กนั่นแหละ แล้วก็ฝึก
จากทีวีค่ะ
reflex ก็คือการตอบสนองของร่างกายด้วยแล้วก็เกม FPS ก็เหมือนกัน ฝึกการตอบสนองของร่างกาย อะไรพวกนี้แหละครับ ความแม่นของเมาส์ก็คือแบบเราสามารถเลื่อนเมาส์ไปคลิกตรงนั้นได้ตามใจอยากเหมือนเวลาทำงานเนี่ยจะได้คลิกง่ายหน่อย
อืม ใช่
เออก็ฝึกกับ FPS ได้ครับ แล้วก็
มันก็ชินไปเลยเนาะ
เออใช่ใช่ กินมืออะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็อีกเกมก็คือแนว Fighting ครับ Fighting คือแบบ
Fighting
ฝึกการตัดสินใจอันนี้ใช้เยอะมากตัดสินใจ reflex ว่าจะกดยังไงอะไรพวกเนี้ยแล้วก็เกมพวกเกมแนวเรื่องอะครับถ้าฝึกภาษาได้ดีมากเลย อืม
ครับ
แล้วก็ส่วนใหญ่จะฝึกอันนั้นได้ด้วยเข้าสังคมได้หาเพื่อนใหม่ได้ อะไรประมาณเนี้ยครับ
เออเพราะเราได้เจอกับคนหลายประเทศเนาะมารวมตัวกัน
อืม ได้ฝึกฟังสำเนียงเขาด้วย
อืมใช่ ฝึกภาษาฝึกการ สัมพันธ์
ประมาณนี้นะ
ครับ ทีนี้นะคะเราก็มาสรุปกันได้ว่าข้อเสียเนี่ยที่ทุกคนได้พูดกันออกมาก็จะมีอะไรบ้างเมื่อกี้ มีทำให้สายตาแย่ลงเนาะเพราะว่าแบบเล่นในที่มืดบ้างจ้องจอนานบ้างอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ทำให้เกิดการบริหารเวลาไม่ได้แล้วก็บริหารเงินไม่ได้นะคะแต่ว่าอย่างที่คุณวิศรุตบอกนะคะว่ามันอยู่ที่ตัวบุคคลเนาะว่าสามารถคิดหรือวิเคราะห์แล้วก็แยกแยะได้หรือเปล่าว่าสิ่งนี้ควรทำหรือสิ่งนี้ไม่ควรทำนะคะทีนี้ข้อดีนะคะมันก็มีหลาย หลายอย่างด้วยกันนะคะอย่างแรกก็คือการอะไรฝึกทีมเวิร์กเนาะเราได้ฝึกทีมเวิร์กเราได้
ใช่
เขาเรียกว่าอะไร ฝึก reflection ก็คือเป็นการตอบสนองของร่างกายนะคะ
อืม
แล้วก็ฝึกอะไรนะการตัดสินใจ
ภาษา
ภาษา
เออใช่ฝึกภาษาฝึกการตัดสินใจฝึกการเข้าสังคม
ตัดสินใจ
คือการเข้าสังคม
ใช่
อืมใช่ นะคะ ทีนี้นะคะเราก็พูดกันมายาวแล้ววันนี้เรื่องมุมมองของคนในสังคมที่มีต่อเกมในอดีตแล้วก็ปัจจุบันเนาะทีนี้ก็ขอสรุปสั้นๆเลยนะคะว่า มุมมองของคนในอดีตเนี่ยเขายังแบบเขาเป็นห่วงเราใช่ป่ะเขากลัวว่าแบบการเล่นเกมนี้จะก่อให้เกิดความรุนแรงใช่ไหม
ใช่
อืม
ใช่ค่ะ
ทีนี้เนี่ยต้องขอบอกว่าในปัจจุบันเนี้ย คือแบบมันมีเกมที่หลากหลายมากขึ้นใช่ป่ะ ทีนี้เนี่ยเขาก็ได้มีเกมมาประยุกต์ให้ใช้ในการเขาเรียกว่าอะไร การเรียนการสอน
ใช่ค่ะ
ซึ่งทำให้เราแบบเพลิดเพลินยิ่งขึ้นในการเรียนเนาะยิ่งสภาพการเรียนออนไลน์อย่างนี้เราแบบ ปลื้มปิ่มมากเวลาครูให้เราเล่นเกมนะคะ
ใช่
แล้วก็นะคะ ก็สรุปได้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเกมเนี่ย มันไม่ใช่ตัวการที่ทำให้เกิดความรุนแรงนะคะมันอยู่ที่อะไรคะทุกคนมันอยู่ที่
การแยกแยะ
แล้วแต่บุคคล
คิด
ใช่การ
ค่ะ
วิเคราะห์
แยกแยะ
บุคคล
การคิดการวิเคราะห์ต่างๆสภาพแวดล้อม บุคคลทางบ้านนะคะ ค่ะนะคะมีใครอยากจะเสริมอะไรไหมคะวันนี้
ไม่มีค่ะ
ถ้าไม่มีนะคะก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยฝากกับคุณผู้ชมที่ได้หลงเข้ามาชมแล้วก็ ฝากหน่อยค่ะเรื่องการเล่นเกมค่ะขอเชิญที่คุณพฤกษาค่ะฝาก
ค่ะเราก็ฝากถึงเด็กๆแล้วกันนะคะว่า การเล่นเกมมันมีข้อดีเยอะมากค่ะแล้วมันก็มีข้อเสียเหมือนกันถ้าเกิดสมมุติเราแยกแยะไม่ได้เราจัดเวลาอะไรเองไม่ได้อะค่ะคือถ้าเกิดสมมุติจะเล่นอะเราต้องแยกแยะให้ได้นะคะต้องแบบ คิดวิเคราะห์แยกแยะให้ได้แล้วเราก็ต้องจัดเวลาให้ดี ค่ะก็คือเกมมันก็ไม่ใช่สิ่งที่ก่อให้เกิดความรุนแรงแต่ว่า เราต้องแยกแยะให้ได้นะคะในเรื่องการจัดระเบียบเวลานู่นนี่นั่นก็คือเล่นให้พอดีนะคะอย่าให้ไปกระทบกับเรื่องอื่นนะคะขอบคุณค่ะ
สวยมากค่ะขอบคุณคุณพฤกษานะคะต่อมาขอเชิญที่คุณรัตนชาติค่ะฝากอะไรนิดๆหน่อยๆให้กับผู้ชมนะคะ
ก็คือถ้าอยากจะเล่นเกมก็เล่นไปเลยนะครับแต่ว่าเล่นให้เหมาะสมไม่มากเกินไปนะครับอาจจะ เล่นสัก10 นาที30 นาทีแต่พยายามไม่เกิน1 ชั่วโมงนะทางที่ดี
ผ่อนคลายเนาะ
ก็จะดีกว่า ใช่ผ่อนคลาย
พอบันเทิงหน่อย
ได้ความรู้ด้วยแต่เล่นให้รู้จักเวลาเท่านั้นเองแล้วก็รู้จักแยกแยะด้วยครับเท่านี้
ค่ะ ขอบคุณคุณรัตนชาติค่ะต่อมาขอส่งไมค์ไปต่อที่คุณวันธนีค่ะ
ค่ะ ก็เล่นเกมเล่นได้นะคะ แต่ว่าก็ควรจัดสรรเวลาให้ดีว่าจะเล่นแบบนานแค่ไหน ให้แบบไม่ไปกระทบกับ การเรียนหรือว่าการทำงานนะคะ ค่ะ
ค่ะก็คือบริหารเวลาให้ได้นั่นเองนะคะ ต่อมาขอส่งไมค์ไปที่คุณสุภาษาค่ะ
ก็ไม่มีอะไรจะ ฝากบอกเด็กๆหรือ วัยรุ่นนะคะ แต่ บอกข่าวค่ะว่าตอนนี้ อาชีพ นักกีฬาอีสปอร์ตนะคะ ถูกบรรจุเป็นอาชีพแล้วสำหรับคนที่คิดจะทำเงินกับการเป็นนักกีฬาอีสปอร์ตหรือว่ามีฝีมือก็ มีลู่ทางในอนาคตแล้วนะคะ ตอนนี้ เย้
ตบมือสิคะรออะไรตบมือเลยค่ะ ต้องสนับสนุนนะคะทุกคน
เออ
ค่ะทีนี้คนสุดท้ายค่ะคุณวิสรุตค่ะ
ครับ
เชิญฝากนิดๆหน่อยๆนะ
สำหรับผมคิดว่าแต่ละเกมมันมีประโยชน์ของมันอยู่แล้วครับอยู่ที่ว่าเราจะเอาข้อดีของมันออกมายังไงแล้วก็จัดการตัวเองให้ดีด้วยครับเวลาเล่นอย่าเอาไปลงกับชีวิตจริงนะ แค่นี้แหละ
ค่ะขอบคุณมากๆค่ะนะคะก็สรุปว่าก็ต้องเล่นเกมอย่างพอประมาณนะคะสามารถบริหารเวลาตัวเองได้แล้วก็คิดวิเคราะห์ได้ว่าสิ่งไหนควรทำและสิ่งไหนไม่ควรทำนะคะสำหรับวันนี้นะคะพวกเราก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะมีข้อผิดพลาดประการใดนะคะก็ ขออภัยด้วยค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
ขอบ
ค่ะ
ขอบ